ทำอะไรแปะ
ข้ามทางม้าลายครับ
ข้ามทำไมอ่ะ
รถชน
แล้วตรงมันไม่ใช่ทางม้าลายไม่ใช่หรอ
มึงเห็นไหมเนี่ยอะไร ขาวดำเนี่ย
อ่าใช่
ไอ้สมอง
กูไม่คือมันไม่ใช่ทางม้าลายแต่ทางม้าลายต้องอยู่บนถนนดิ
นี่จริงๆอะ ทางมา
ไอ้เหี้ย
มึงเห็นถนนไหม นี่ทางม้าลายนี่ขาวดำนี่
มันไม่ได้อยู่บนถนนไงแปะ
มึงนี่อะไรนี่อะไร นี่อะไร
ถนน
เมื่อมึงเห็นไหมขนุนไหมสัตว์
อืออือ
ไปเถอะ ข้ามทางม้าลายข้ามนี้เรามาชน
อืม ให้มันบ้าไป
ใครบ้าวะจริงๆไอ้เหี้ยนี่
มันไม่ก็มันไม่ใช่นะมันเป็นที่รถจอด ไอ้แปะมันไม่ใช่ทางม้าลาย และเด็กม.1เขาเข้ามาเขาก็คิดว่าเป็นทางม้าลายหมดอะดิ
เห็นไหมจราจรนะ เคยคนข้ามถนน
เดี๋ยว เปล่าเปล่าเปล่านี่ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยคนเดียว
<laughs> บ้า ไอ้แป๊ะไม่เอาไม่ไปทางนั้น
ทำไมทำไม
กูมีของ <laughs> วอเรียก
ก็ไม่อยู่ พอแล้ว
เนี่ยมันใช่ทางม้าลายไหมเนี่ยแล้วมึงข้ามมาได้ยังไงเนี่ย
นู่นนะตำรวจไปแล้ว
เพื่อ
เจอครับ ชุด A บอกว่าชุด A ถ้า B บอกว่าชุด B สมุดหยิบไปได้เลยนะครับ สมุดหยิบได้เลย จ้ะ หาชื่อเจอยังครับ อยู่กลุ่มไหนเอ่ยไม่ได้เวลามอบตัวไม่ได้ดูชื่อหรอ แต่ไปที่ครับ ไม่ต้องดูที่กระดานมาดูที่กระดานมาก็จะจบ เอาแปดเอาเจอหาชื่อเซ็นเลยครับ ต้องดูที่กระดาน
5 4 3 2เปิดน้ำดิ
แต่ทำไมบอก
เปิดมาเปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำเป้าหมายต่อไปเนี่ย เราจะเล่นตัวพีคเลยตัวนี้บอกเลยว่าตัวเนี้ยห่วงหน้ามาก
ไม่เยี่ยมมูด อยู่ไหน
มันไปไหนไม่รู้เดี๋ยวจะให้มีจ้ามีมึงเมสอง ไอ้ปิง4คนร่วมกระบวนการ เล่นมันเพราะว่า
โอ้โหมันด้วยสิ เหนียวเลยเราเนี่ย
บอกเลย
ดีนะสิวกูขึ้นยาก
กับ ขึ้นยากดิวันนั้นไปโหดมานานน้ำมันเท่าไหร่ยังไม่ขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเจอกูไอ้ต้น
อร่อย เดี๋ยวเราไปครีมให้เค็มก่อน
ไอ้เหี้ยขำลุก อุ้ยทำไมมันเหนียวอยู่วะ
เหนียวนี่อันนี้มือรุ่นเหนียว
เห็น กินให้รู้กันหน่อยมึงเจอกู
เดี๋ยวรู้เลยไง
เจอกู
ไอ้พวกหักหลังเพื่อน
คลิป
ไหนว่าแต่มึงถ่ายทำเพี้ย
เฮ้
กูว่ากูเพิ่งจะใช้
รู้สึกยังไงมั้งคะ
โฟมล้างหน้ามาทำไมวันนี้ล้างหน้ามันเร็วจังวะ
ทั้งสองครับ คุณคิวคุณเพิ่ม รู้สึกยังไงกับวิปครีมนี้
มึงเจอกู
คุณคิวรู้สึกไงครับ
พูดอะไรไม่ได้หรอก
คิวรู้สึกไงครับ
กูพูดอะไรไม่ได้มากเพิ่มกูเอ้ยสองกูพูดแค่นี้เลยพูดอะไรไม่ได้มาก
แล้วใครเอามาเนี่ย
กูเนี่ย
แล้วมึงโดน
แล้วใครโดน
เนี่ยนะ
ฮะ
แล้วมึงโดนอ่ะ
ไม่รู้ว่าไฟสะดุดล้ม
อ๋อเมื่อกี้กูลบพอดีมันเลยโดน
พับ อ๋อ อ๋อ
มันไม่ได้ตั้งใจหรอก
อ๋อ
ของเขาดีจริง
มีภาพ ไม่มีภาพรีเพย์ยังไม่ได้กินนะไม่มี
อร่อยไหมไหนลองกินดิ
อร่อยไหม
ไหนอร่อยไหมดูดิเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิม คิวอัพอ่ะ
ไอคิวไอไอ้ไม่ ไอ้ตรงนี้ ลองกินสักหน่อย ไอ้ต่อตรงนี้
เฮ้ยเปลือง
ไหม
ไอ้เหี้ยว่าจับเอา
เอ้าพวกมึงแกล้งมันเป็นช่วยมันเช็ดสิ
อย่ากูรดน้ำต้นไม้อยู่ไอ้สัสอย่าแย่งโกง
ตรงนี้ไอ้เหี้ย
จ้ามันเป็นประโยชน์อยู่
อะไร
ไอ้เหี้ยว่าทำไมสนามไม่เปิด
เฮ้ย
ต้นเราไม่ได้ทำมาต้น
เฮ้ยนี่จ้ามานี่จ้ามานี่
ว่าแล้วล้างหัวกันทำไม
จ้ามานี่คือ
ฮะ
จ้าครับคนนี้โดนแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฮะโอ้ยสะใจว่ะไอ้เหี้ยเกณฑ์เขาไปเยอะไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่
ทำเขาไปเยอะนี่แหละเอ้ยน้องริวไหนวะ
นี่วันนี้ก็บอก
เนี่ยน้องริวตอนแรกจะไม่ทำมึงเว้ย
มาเฮ้ยถ้า
มึงไม่ด่า
สมมติพี่ตุ้นเห็นทำไมเป็นไงเนี่ยเอาพี่ตุ้นเห็นแล้วโอ้ตายห่าแน่เข้าใจเลยเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมันเกี้ยงไอ้สัส
เอาละครับวันนี้นะครับ
เฮ้ยล้างหูให้ต้นมา
จ่าครับวันนี้ภารกิจจ่าเสร็จสิ้น
โอ้เสร็จสิ้นแล้วสบายใจมากแกล้งคนชอบ
สบายใจนะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้น
ว่ามึงล้างมึงยัดทำไมล่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยมันล้างไม่ออกกูรดน้ำต้นไม้อยู่ไอ้จ้า
มึง รถไอ้สัส เหี้ยเก่งเริ่มหมดเลยมึงอ๋อแล้วเสื้อผ้ากูล่ะ
โอ้เลยที่ผ่านอย่างเงี้ย
ไปตอนไหนต้นล้างไปก่อนดิ
โอ้ยเฮ้ยล้างช่วยกันล้างมือ
เดี๋ยวก็ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไปเลยป่ะจะไปแล้วเนี่ย
ช่วยกันล้างมือ
ไปแล้ว
จะไปเลยป่ะไอ้เหี้ยเขาไม่ติดด้วยในโรงเรียนกูจะถอดเสื้อผ้าอาบน้ำไอ้ ต้นแค่แกล้งต้น
เอา
ด่ากูเลย
จ้าไปทำอะไรมา เฮ้ยจ้า
แต่เข้านี่ไงเข้าตี
จ้า
เดี๋ยวนี้จะเรียนการพรางหน้านะครับ นี่คือพรางหน้าในเวลากลางวันอันนี้คือการ นี่กูไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
คนเยอะแล้วทำงาน
ว่ากูโดนเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนเยอะไปทำงาน ตัวไหนบ้างมันตัวไหนบ้างไอ้สัตว์ตัวไหนบ้าง
น้ำต้นไม้โยจ้า
แก้ไป เฮ้ย
น้ำต้นไม้
ยังไม่ต้องลด ก่อน โอ้ยโอ้ยไอสัตว์มีโอวัลตินภูเขาไฟไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอามาแดกด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปทำงานทำงานไปทำงานแล้วไป
โอ้ย
จะเอาจาก
เออต้นไม้
รดน้ำต้นไม้ไปยุ่งอะไรเหรอ
รดน้ำอะไรล่ะ
รดน้ำต้นไม้อยู่
เนี่ยของเอาไว้แดกเอาไปหน้าเนี่ย
รดน้ำต้นไม้
เดี๋ยวเฮ้ยรดน้ำรถกูเลย
ขอเชิญคุณครูและบุคลากรนะคะที่ทำ
เฮ้ยเดี๋ยวบอสไอ้ยี่ไป
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาไม่จบไม่สิ้นเนี่ย
รับอาหารกลางวันได้ที่ห้องปริชาติตั้งแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้น
เฮ้ยเหลือไอ้เหี้ยสองไอ้เหี้ยสอง
เอางี้มา
ไปค่ะ
เฮ้ยเยอะคุยขุนเยอะแล้วทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอเชิญคุณครูและบุคลากรนะคะที่ทำหน้าที่รับมอบตัวนักเรียนเรียบร้อยแล้วรับอาหารกลางวันได้ที่ห้องปริภาคตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปค่ะ
ว้า ไอ้สัตว์ไม่อาบน้ำให้กูเลยอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว มึงไม่อาบน้ำให้กูเลยอ่ะ ได้ไปปิดน้ำไหมนะฮะปิดน้ำได้กูปิดน้ำเอง เดี๋ยวช่วยงานก็เร็ว
ลุยปากจ้าดิ เจ้าเรียนพังได้ไหนเนี่ยค่ายรอดอ
ฮะ ฮะ
ค่ายรอดอเรียนเลย
เรียนดิเนี่ยพังได้กว่าเราทั้งวันรู้ไหมเนี่ย มีโอวัลตินไอ้นี่ป่ะ
อะไร
เคยกินโอวัลตินป่ะ
เคย
โอวัลตินภูเขาไฟอ่ะ แม่งมีวิปครีมด้วย
โรยเลยนะ
เฮ้ยคิวไปเอาสบู่ยาสระผมให้ด้วย อาบน้ำไม่เนี่ย เฮ้ยออกหมดยังวะ